ปะวิ่งเลยเจมส์
เจมเพิ่งไปวิ่งมา
วิ่งเลย
ไปวิ่งมารา
ใช่ไปวิ่งมา
ไปมาราธอนมาเป็นไงบ้าง
อ๋อครับใช่ครับไปมาราธอนแรกมาครับ ก็สนุกมากครับ สนุกมาก เป็นมาราธอนแรกแบบในชีวิตเลยครับก็
อันนี้เป็นสนามแรกในชีวิตที่ได้ทดลองวิ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เป็นไงฮะกับ route การวิ่งที่ต่างประเทศ
คือเป็นคนที่ไม่คือไม่ได้เตรียมข้อมูลไปมากครับ แล้วพอวิ่งคู่จริงจริงมันเป็นเนินเยอะครับ คือเขาเยอะมากครับ ไม่รู้จริงๆ แล้วก็เวลา cut off ก็ค่อนข้างโหด แต่ว่าก็ได้มีโอกาสซ้อมไป แต่ก็ทรมานทรมานครับทรมาน
กี่กิโลอ่ะ
42ครับ42
คือวิ่งระยะมาราธอนเลย
ใช่มาราธอนมาราธอน
เหมือนเอาชนะมันเหมือนการเอาชนะใจตัวเองได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็ใช่ด้วยครับ คือด้วยความที่ หมายถึงว่าวิ่งมันสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยไปมาราธอนแต่ว่ามีความฝันว่าเออสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยครับ ก็เลยว่าจะลองไปอะไรเงี้ย
วินาทีที่เข้าเส้นชัยตอนนั้นมันแบบมันภูมิใจขนาดไหน
ก็เลยไป ตอนนั้นมันหลายมวลมากครับ แบบทั้งเมื่อยทั้งล้าทั้งดีใจทั้งแบบเฮ้ย ถึงแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เจมส์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อ่ะ
หมายถึงการซ้อมอะครับ
ไม่หมายถึงการวิ่ง
เอาวิ่งเหรอครับวิ่งใช้5
ระยะ
ชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อก็ถือว่าโอเค
จริงๆการวิ่งครั้งนี้มันได้เอาชนะใจตัวเองอะไรในเรื่องไหนบ้างสำหรับเจมส์
สำหรับผมอ่ะคือ มันเหมือนกับคือถ้าเกิดว่าคนวิ่งมาราธอนส่วนใหญ่ครับจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่ตอนที่สตาร์ทออกไปแต่ว่ามันจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ตัดสินใจแล้วก็เริ่มซ้อมมันครับใช่เพราะว่าระยะเวลาการซ้อมกว่าจะไปวิ่งได้เนี่ยคือมันใช้เวลานานมากเพราะว่าซ้อมทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งหลายหลายวันเลยแล้วเก็บระยะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันเริ่มติดใจไหมกับการที่แบบพอผ่านที่ญี่ปุ่นไปแล้วมันอยากจะไปที่อื่น
ผมไม่ชัวร์เลยว่าจะไปที่อื่นไหมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเราก็ชอบการวิ่งเหมือนเดิมครับเราก็ชอบชอบชอบ
ระหว่างทางมันมีแบบ พอไหมแต่ถ้าชัวร์
โอ้ยไอ้รอบนั้นร่างกายไปไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ
เออ
ก็ท้อมาตั้งแต่โลที่20เลยครับก็
7 กิโลเมตรแรกเขาบอกยากมากจริงๆไหมเจมส์บอกเขาบอกว่าถ้า7
อะไรนะครับ
กิโลเมตรแรกจะยากมากหลังผ่าน7ไปแล้วจะโอเคแล้ว
จริงๆยากยากตั้งแต่แรกเลยครับ
ยังตั้งแต่ก้าวขาแรกเหรอ
ยากแต่ก้าวขาแรกเลยครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะ cut off ตัวเองออกไป
ใช่ใช่ครับคือไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเราก็ถือว่าซ้อมมาประมาณหนึ่งก็เลยคิดว่า
อ่ะ
น่าจะจบนะแต่ว่าพอไปสักกิโลเมตรที่30กว่าๆอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเริ่มล้ามากประมาณหนึ่ง
อย่างโค้ชพี่แอนให้กำลังใจยังไงบ้าง
<laughs> โค้ช
โค้ชพี่แอน
เรียกว่าโค้ชพี่แอนเลยใช่ไหมครับโค้ชพี่แอนก็จริงๆวิ่งไปด้วยกันเลยครับวิ่งตีคู่ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็
ใช่
ตอนแรกๆก็คุยกันดีแหละครับ
อ้าว
อะไรกันไปแล้วตอนหลังไม่คุย
หลังไม่คุยแล้วเหรอ
หลังไม่คุยแล้วครับ
ไม่มีแรง
เชิดใส่กัน
ตัวใครตัวมันแล้ว
แต่วิ่งข้างกันนะครับ
อาจจะประคองกันไปเรื่อยๆไหมเป็น buddy
ใช่ใช่ครับใช่ครับวิ่ง
ใครเป็นคนลากใครไป
ใครลากใช่คำว่า
ตอนแรกผมก็มั่นใจมากเลยว่าผมจะลาก
ว่าผมจะรักเขา
พี่แอนอะไรเงี้ย
อ่า
สรุปพี่แอนก็เริ่มแบบ ก็ พี่แอนก็ลากผมมาทีหลังนะครับ
อ่า
เออ
พอสนามนี้มันสำเร็จได้คุยกับพี่แอนไหมว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปลอนดอนไป
ไป
เออ
อะไรอย่างนี้
จริงๆมีการคุยกันตอนหลังอะไรเงี้ยครับบอกว่าอย่าเพิ่งเจอกันสักพักเลย
นิวยอร์ก อ้าว
บายบ๊ายบายเลยเหรอ
ใช่พี่แอนบอกว่าอย่าเพิ่งเจอกันสักพักเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือซ้อมด้วยกันก็คือซ้อมกันนะครับแต่ละอาทิตย์ก็เห็นรูปเห็นอะไรเงี้ยก็ไปซ้อมด้วยกันแบบ30โลวิ่งด้วยกัน4ชั่วโมง5ชั่วโมงวันหนึ่งก็วิ่งกันไปอย่างเงี้ยครับวิ่งไปเรื่อยเจอกันทีก็วิ่งกันนานอะไรเงี้ย
เออ เออ
จนแบบ เราน่าจะแยกกันสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
และกำลังใจข้างสนามเขาเป็นยังไงบ้างเขามารอรับที่เส้นชัยเขาว่ายังไงบ้างกำลัง
หมายถึงกำลังใจข้างสนามอ๋อครับ
เออคนของเราเนี่ยคนของเราเนี่ย
น้องโฟมอ่ะน้องโฟมอ่ะ
เขา คือเขาบอกว่าเขาดีใจมากที่เห็นเข้าครับเขาบอกว่ามันเป็น moment ที่แบบที่ ตื่นเต้นอะแล้วมันก็ตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยครับที่เห็นแบบว่าเออมันเหมือนกับมันเป็นหนึ่งในความฝันผมด้วยแหละครับที่จะจบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มารออยู่ที่เส้นชัย
แต่ว่าเขาดีใจเหมือนเขาวิ่งเองกับเราวิ่งไปพร้อมเรา
น้ำตาไหลเลยปะ
ก็ไม่คือไม่แน่ใจว่าดีใจถึงขนาดนั้นไหมแต่ว่าคงดีใจที่เห็นเราเข้าครับ
เออแสดงว่าเขาก็เห็นแบบความพยายามความอะไรเรามาตลอด
ใช่ครับคือเขาก็เห็นว่าแบบต้องตื่นแบบตี 4ไปซ้อมตี 3ไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับวิ่งก็ซ้อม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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็คงเห็น
เจมไม่คิดจะป้ายยาชวนเขาไปวิ่งกับเราบ้างเหรอ
จริงๆรอบนั้นเขาก็วิ่งแต่เขาวิ่งแค่11โลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
ใช่แต่คือเขาก็บอกว่าเขาคงไม่ไปถึงมาราธอนหรอกอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วเนี่ย
เขาเหนื่อยแทนเราแล้ว
คือ
แต่เขาก็ชนะใจ
อาจจะมีคนอาจจะมีคนประเภทนี้
แต่เขาก็ชนะใจพี่แอนนะพี่แอนเชียร์ถึงขั้นเรียกลูกรอเรียกลูกสะใภ้รอเลยนะ
อ๋อใช่ครับพี่แอนเขาก็แซวเห็นครับเห็นครับเห็นครับพี่แอนเขาก็แซว
เห็นใช่ไหม เออเป็นไงล่ะ
ก็ต้องไปถามพี่แอนเองอันนี้
อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปถามพี่แอน
แล้วถามเราล่ะ
ครับ
พี่แอนเรียก
เราเห็นด้วยครับพี่แอนไหม
ผมเห็นด้วยอยู่แล้วครับ
นี่
ผมไม่
งั้น
มีข้อโต้แย้งครับ
แสดงใกล้ๆนี้แล้วสิ
ใกล้ๆนี้แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวต้องรอบอกอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไง ยังคือยังไม่ได้มีแผนแบบชัดเจนขนาดนั้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเจมส์จะไม่ติดใช่ไหมถ้าเราไปก่อนพี่เกตไปก่อนพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
บอยอะไรอย่างเงี้ย
ไปก่อนพี่เกดไปก่อนพี่
หมายถึงว่า
อาจจะไปแต่งงาน
บอย
มีครอบครัวก่อนหรือยัง
ก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ผมไม่ติดอยู่แล้วครับ
เออเพราะว่าถ้ารอเขาอาจจะนานหรือว่ายังไง
มันอาจจะไม่มีเลยเลย
เลย
ไปถึงใคร
หมายถึงเกตหรือบอย
ไปถึงใคร
หมายถึงพี่เกดหมายถึงพี่เกด
อ๋อ
พี่เกสะดุ้งแล้ว
ขิงสุด
อาจจะแบบอาจจะไป
ขิงแล้วอ่ะ
อาจจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยในชีวิตนี้อะไรเงี้ย
ก็เลยใครได้ไปรีบรีบไปรีบไปรีบไปก่อน
เออ
ครับถ้าเกิดใครสะดวกก็ไปก่อนเลยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับแล้วแต่
โอเค
โอเคครับครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
พี่เก